ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม เก้าสิบเก้าวันในป่าเลยทุกคน ในวันนี้เราจะมาดูความลับของอีเวนต์ฮาโลวีนกันทุกคนว่ามันคืออะไรนะผมพาไปดูแต่มันก็ไม่น่าสนใจขนาดนั้นแต่เราจะพาไปดูทุกคนมันลับจริงๆครับผมแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาแล้วทำนะทุกคนซึ่งค่อยมาว่ากันนะอยู่กับคุณอลังกังเหมือนเดิมครับผม
สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่าจ๊ะ
โอเคเราไปเล่นกันดีกว่าทุกคนบะโอเคทุกคนเราเข้ามาแล้วครับผมตัดไม้กันก่อนอัพแคมป์ไฟก่อนครับอย่างแรกเลยเราต้องสำรวจบ้านผีสิงทุกหลังนะทุกคนบ้านฮาโลวีนทุกหลังมาดูว่าความลับของพวกมันจะคืออะไรนะผมจะพาไปดูทุกหลังเลยทุกคนบ้านทุกหลังมีความลับ
ไฟไปเลเวลหกนะทุกคน พี่แบงก์ก็จะพาไปดูบ้านฮาโลวีนทุกหลังนะ ไปดูว่าในบ้านหลังนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคน นี่ไงบ้านหลังแรก
แต่ก่อนอื่นก็ต้องหาเป็นเด็กก่อน
เปิดมาก็เจอเลยนะ
<laughs>
เหมือนเหมือนรอบนี้ต้องใช้เป็นเด็กเยอะมากนะทุกคน
เฮ้ย หรือมัน หรือมันหรือมันทับแดนเข้าไปได้ <laughs>
เออว่ะแบงค์เรามาทับแดนนี้บ้านหลังเนี้ย
ได้ได้เดี๋ยวลองไปครับผม
อยู่
ผมยังไม่เปิด map เลยคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในบ้านหลังนี้ผมแผนที่แป๊บ
งั้นเดี๋ยวผมไปทับแดนลองดูนะทุกคน
อยู่ใกล้ๆบ้าน
ผมว่าไม่น่าได้นะขนาดกระปามันจะโดดเข้าไปโดดไม่ได้เลยอ้าวนี่บ้านเอเลี่ยนพอดีนี่หลังนี้
ได้ปะ เขียวอือ
ลองดูนะครับทุกท่านดูซิได้หรือเปล่าแต่มันดูแบบมันกำแพงมันดูไม่ค่อยบางอ่ะเฮ้ยโอ้ข้างในมีของจริงเห็นละเห็นละ
จริงเหรอ
ส่องไปดูดิ
จริงเหรอผมไม่ได้ว่ะ
แต่มันหยิบได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs>
โอ้ยเอาว่ะมีของจริงเหรอเอาจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่เห็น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 ปืนเลเซอร์ข้างนอกกับเกาะ
เออกูไม่เห็นวะ
ปะปะปะเอาเป็นเด็กดีกว่าปะ
แต่ได้อยู่ถือถือถือว่ามันไม่โล่งถือว่ามันไม่โล่งแบงค์ถือว่ามันไม่โล่งได้อยู่ได้อยู่
ใช่ใช่บ้านเอเลี่ยนไงบ้านเอเลี่ยนได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แจ็คพอตว่ะแบงค์แจ็คพอตแตกว่ะเฮ้ย
โอเค มาทุกคนแล้ววิ่งหา bandage กันก่อนนะต้องใช้ bandage เพิ่มจริงผมว่าจะทับแดนแหละแต่มันดูยุ่งยากดูดูท่าจะนาน
เพื่อนผมไปเจอของดีนะทุกคนตอนนี้ผมขออนุญาตไปหา bandage ก่อนนะ
ตอนนี้ผมวิ่งหา bandage เหมือนกันยังไม่เจอโรงพยาบาลเลยผมว่าต้องขยายแคมป์แหละไม่งั้นก็คงไม่เจออะไรอะ
ผมขยายเลยแล้วกัน
สวยผมอยู่แดนลาวาผมตอนนี้ผมได้อู้ได้เทียนเหมือนกันครับผมเดี๋ยวกลับมาให้ทุกคนผมเจอกล่องแดงวันที่หนึ่งโอ้
ต้องทำ โอ้
my god เจอกล่องแดงบนบ้านต้นไม้ทุกคน
เร็วจังวะ
เปิดกันครับจะได้อะไรมันนี่ดวงไม้แฮะได้เป็นโอ้โหเกาะสะท้อนโยโฮ
โอ้ของดี
ได้เกาะสะท้อนอุ้ยได้เป็นเด็กแล้วหนึ่งอันครับสวยเปิดได้ <laughs> กลับแคมป์ก่อนไปเจอกันที่แคมป์เข้าหลังเอเลี่ยนก่อนเนาะ
ผมเจอหลังเอเลี่ยนแล้วผมอยู่หลังเอเลี่ยนแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปครับผมเดี๋ยวผมจะ reset ตัวแล้วคุณเอาผมเข้าไปเลยแล้วกันลอง reset ทุกคน
มาทุกคนมาทดลองกันดีกว่า
reset ตัวแล้วเออฝากด้วยครับ
โอเคครับผมจังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วผมจะออกไงอ่ะ
คุณก็รีตัวไง
คุณอย่าทิ้งไกลมากนะเอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนไม่ทะลุเลยฮะเอาใหม่มะผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ข้างหลังคุณต้องวางมันไปเปียให้มันดูแบบเหมือนเหมือนมันเข้าไปก่อนเออแบบต้องวางดีๆจริงๆอ่ะ
ได้ไหม อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เข้า ขออนุญาตเหลี่ยมเลย
<laughs> ให้มันให้มันหลุดไปสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเข้าไหมไม่เข้าอีกดูยุ่งยากแล้วครับทีนี้มันต้องจังหวะดีๆอ่ะ
อุ้ย หนึ่งนะหนึ่งนะ แล้วผมปีนขึ้นมาทำไม
<laughs> คุณ เฮ้ยผมอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่บนหลังคา
เอ้า มีหลังคาด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นห้อง
สวยแล้วพี่
แย่แล้ว
สวยแล้วพี่ออกมาได้ไหม
คุณคุณลองหักจอแล้วเก็บผมเข้ากระเป๋าได้ป่ะลองหักจอเข้ามาทะลุด้านในอ่ะแล้วเก็บผมได้ป่ะลองดู มันมีหลังคาอีกครับผมตรงนี้
โอเคได้ละได้ละ ได้ละได้ละ
โอเคสวยผมผมเข้ามาแล้วผมผมผมยืนกระเป๋าแล้ว
โอเค
คุณชุบผมห้องใต้หลังคานี่แหละ เหมือนอยู่รอบข้างมันจะไม่ได้นะทุกคน เหมือนมีกำแพงกั้นด้านข้างเป็นกำแพงล่องหน <laughs> ลองชุบเลยอยู่อยู่ใต้ห้องหลังคาแล้วโอ้โห เราไปไหนไม่ได้ทุกคนมีห้องใต้หลังคาเฉยตรงนี้ ผมนึกว่ามันจะคืนชีพแล้วทะลุไปข้างล่างได้นะ เหมือนจะไม่ได้ reset ตัวอีกรอบเหรอ ไม่เดี๋ยว เราลองทับแดนออกไหมไหมทุกคน คือไอ้ข้างๆบ้านเอเลี่ยนมันมีกำแพงเหล็กกั้นนะทุกคนเราเข้าไปไม่ได้นะเป็นกำแพงล่องหนนะ แต่ด้านบนคือมันเข้าได้แต่ด้านบนเพราะด้านบนมันมันไม่มีกำแพงกันนะทุกคนเลยเข้ามาได้ แล้วตอนนี้ผมจะออกไงไหมเนี่ย คุณเก็บศพผมอีกรอบนึงเหรอแต่เราไม่มีเป็นเด็กแล้วครับผม ผมว่าเดี๋ยวผมลองทับแดนออกดีกว่าทุกคนตรงนี้ ลองด้านล่างสิ พยายามนะครับพยายามหาทางออก
เหลือดีตัวไหมเดี๋ยวผมจัดการให้
เฮ้ยอันนี้ได้ได้ได้ทับแดนออกมาได้ โอเค
ไม่มันบางงั้นประตูนี้ก็ต้องได้ดิ
ผมว่าต้องต้องชั้นนี้ มันต้องต้องหน้าต่างนี้ได้ปะขึ้นหน้าต่างนี้ได้ปะข้างบนอะต่อให้ต่อตัวขึ้นขึ้นไปหน้าต่าง <laughs>
โอเคมามาต่อตัวผมขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง
โดดเอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงว่ะเอาใหม่ได้เปลี่ยนมุมมองละ
ผมก็โดดเดี๋ยวผมก็โดดแล้วคุณก็โดด
เออเอ้ยได้ได้ละ
หนึ่งสองได้ปะ
เดี๋ยวผม ลองทับแดนดูไหม
ทับแดนทับแดนทับแดน
<laughs>
ทับแดนเข้าไปเลยทับแดนเข้าไปมันบางตรงกระจกมันบาง
ไม่หน้าต่างก็บางแต่ว่ากำแพงมันบางกว่า
แต่ว่า
อุ้ยอุ้ยมีแววนะมีแววอยู่นะ
มีแววมีแววมีแวว มีแววนะ
โอ้ my god พยายาม <laughs> ผมพยายามมานาน กูไม่ได้ตรงนี้มันต้องกำแพงตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มันเด้งออกไง
ไปหาไม่เด็ก ไปหาไม่เด็ก
โอเคทุกคนเอาเป็นว่าหลังนี้เรามาที่หลังสุดแล้วกันนะดูว่าจะเข้ายากกว่าเพื่อนทุกคน คือมันมีกำแพงล่องหนกั้นตรงนี้ไว้อะผมไม่สามารถทะลุเข้าไปได้นะ เนี่ยกดทับแดนไว้แล้วทุกคนมันทะลุไม่ได้เหมือนกำแพงมันมีอะไรกั้นไว้ ปุ๊บเนี่ยทุกคนมันติด ผมว่าเราเราลองไปหลังอื่นก่อนแล้วกันนะหลังนี้ค่อยมาตอนท้ายหลังเอเลี่ยนน่าจะเข้ายากสุด เดี๋ยวเราลองมาเข้าหลังอื่นดีกว่าคนลองหลังนี้ดูครับหลังสีม่วง ใช้สูตรเดิมคนรีตัวนะแล้วให้เพื่อนปล่อยเราไปไว้ข้างใน นึกว่ามันจะได้หรือเปล่าหลังนี้ นี่บ้านใครก็ไม่รู้ไม่เหมือนบ้านสีม่วงคนเหมือนจะเป็น ลุงเทรดเดอร์ปะ ด้านในเมื่อกี้เพื่อนเราส่องเข้าไปครับ สูงหน่อยแล้วก็วางเออวางเลย
ไอ้โบ้มาทำไมวะเนี่ย
<laughs>
มาจากการไอ้โบ้ก่อนกระตุยโอ้ย
ไอ้โบ
ทำไมวะ
อยากรู้อยากเห็น โบเอว่าไงครับโบ
อืม
เฮ้ยหลังนี้มันไม่มีกำแพงอะไรเลยว่ะถ้าชุบได้นะ
แต่ว่ามันชุบไม่ได้ว่ะแบงค์
ผมเข้ามาแล้วตอนเนี้ย
ชุบไม่ได้
ผมเข้ามาแล้ว
ชุบได้แบงค์เอาเปล่า
เอาเลยเอาเลยเลยชุบเลยครับมาจังหวะนี้
โอเคผมชุบเลยแล้วกันนะทุกคน เอ้
โอ้
ยเฮ้ยเข้าได้ว่ะอู้
แต่ผมแขนผมติดแขนผมติด แขนผมติด ผมติด
เอ้า
<laughs> ผมติด
<laughs>
ผมออกไม่ได้ ผมติดอะไร
ได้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 อยู่ได้อยู่ขยับเข้าไปพี่ขยับเข้าไปเก็บของเลยได้ป่ะแบงค์ลองลองเก็บของดิ
โอ้ย ผมเก็บอะไรไม่ได้เลยครับแต่เราเข้ามาข้างในได้ทุกคน แต่ผมติดติดอะไรไม่รู้
ลองเปิดกระเป๋ามีกระเป๋าปะ
ผมมีกระเป๋าอยู่
กระเป๋าวะ
เหมือนมันมีแรงอะไรบางอย่างหนีบผม ไม่ให้ผมขยับ มันพยายามจะเตะผมออกไปให้ได้
โอ้
<laughs>
ผมไม่
เฮ้ยได้อยู่ นี่ไงผมซูมออกได้แหละ เออพอดี เหมือนเราจะดูได้แค่ด้านข้างไงทุกคน <laughs> เอาเป็นว่ามันก็มีแค่นี้นะทุกคน เข้ามาดูได้เฉยๆนะ เหมือนจะมีหม้อซุปแล้วก็น้ำยา ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นหมวกหรือเหรียญนะทุกคน น่าจะเป็นอัปเดตต่อไปนะเขา spoil ไว้นะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับการปรุงน้ำยาหม้อซุปทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้ spoil ไว้เป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ น่าจะเป็นลุง trader นะคนนี้ เดี๋ยวเราหาทางออกกันดีกว่า ผมจะออกไงไหมเนี่ย งั้นผมรีตัวเลยนะ
น่าจะติดนะ
เออนี่ไงผมติดกำแพงจริงด้วย ขนาดรีแล้วผมยังติดกำแพงอ่ะ <laughs>
จริงเหรอ
อืมผมติดกำแพง
แต่นี้ผมหามุมเข้าไปไม่ได้ว่ะนึงนะ อู้
ผมห้อยเป็นเหมือนสไปเดอร์แมนเลยครับ
อุ้ย
ติดอยู่บนฝาผนัง เหมือนเขาเอาศพผมมาเป็นประดับอะ
ได้แล้วได้แล้ว
หลังนี้เข้าได้นะ หลังเอเลี่ยนต้องพยายามอีกรอบหนึ่ง ถ้าเข้าเอเลี่ยนได้น่าจะสวยกว่า คุณเก็บผมมาละ โอ้
แล้วผมติดดิน
โอ้ โอ้
โอ้
สวย นายคุณลองเข้าต่อ
เป็นเด็กหมดแล้วครับ
อ้าว หายาก่อนนะงั้น ได้เม็ดคิดหนึ่งอันครับผม
รำคาญว่ะ ก็มีสองอันนะอย่างน้อย
เออ เผื่อ
เกิดข้างนอกเกิดข้างใน
งั้น งั้นก็เราก็ลองไปส่องทีละบ้านดีกว่า หลังไหนมีแววดู ดูแบบไม่มีกำแพงกั้นเหมือนเอเลี่ยน เหมือนเอเลี่ยนเขาทำมากันเฉพาะเลยว่ะ ไม่แน่อาจจะหยิบได้ก็ได้นะ
ใช่เหมือน
ต้องพยายาม
กันเยอะดีกันดีเกินอ่ะ
แล้วบ้านนี้อะ ดูก่อนบ้านสีฟ้า ผม reset ตัวแล้วกัน แอะ ของกระจุย
เอาคุณจะเข้าไปเหรอ
ดูก่อนเข้าได้หรือเปล่า
นี่ไงทำไมจะไม่ได้
เอาลองชุบดู
แต่ว่าผมต้องหันหันตัวเองเข้าหน้าต่างแล้วนึงนะ
คือต้องหันมาทะลุใช่ไหมถึงชุบได้
อาจจะยากนิดนึง ใช่ต้องหันทะลุถึงจะชุบได้ ผมชุบคุณแล้วเอาไปเลยครับพี่
เรียบร้อยติดหน้าต่างเหมือนเดิมครับ
มี
ทุกคนดูบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง
เก็บอะไรได้ปะ
บ้านหลังนี้มีแค่หัวนกฮูกแล้วก็พริก แล้วก็เก้าอี้ โอ้โห โคตรคุ้มเลยครับ reset ตัวละ
ตอนนี้นะผมขออนุญาต
แอะ มาต่อไปตาคุณละเดี๋ยวผมชุบให้ เข้าหลังนี้ไหมหรือจะหลังอื่น
ไปหลังอื่น
ไม่ค่อยเจอเป็นเด็กรู้เว้ย
เป็นเด็กอีกสักอันก็ไม่ได้ ครับเป็นเด็กคุณเก็บเม็ดคิดอันนี้เหมือนอันเมื่อกี้ยังอันเม็ดคิดอ่ะ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว โอ้ไม่มีอะไรให้เลยเว้ยเป็นเด็กอุ้ยกล่องแดงอีกแล้ว
ส่วนผมต้อง ส่วนผมต้อง
เจอกล่องแดงครับผม ได้เลื่อยมา เฮ้ย
โอ้แล้วผมจะตุย โอ้ไม่โอ้ผมต้องใช้เป็นเด็กนี้เหรอเนี่ย เราสักต้นก็ไม่มีเหรอวะ เออเฮ้อ
<laughs> ไม่นะ เฮ้ยเจอโบสถ์กล่องแดงอีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ฮะ
กล่องแดงอีกแล้ว
ไม่เจอเยอะจังวะเพิ่งเจอไปไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผมเจอกล่องแดงแล้วทุกคนที่โบสถ์แดง โอ้ย เจ้าแพ้มาผมจะตุยเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยปิดสีทิศ
ไอ้แบงค์ระวัง
ทั้งหมีทั้งกวยทั้งเจ้าแพะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้ากวางมันเจ้าแพะ
ไม่ไม
เคลี่ยร์นาทีก่อนแล้วกัน จะเอาเป็นเด็กตรงนี้
นอนเปื่อยมากตอนนี้
กล่องแดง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  เจอกล่องแดงอีกแล้ว สวย แม่เด็กมีเท่าไหร่แล้วเก็บก่อนเก็บก่อนเลยสี่ห้าหกมีหกอันแล้วครับผม ได้โล่มาโอ้โหกล่องแดงอุตส่าห์เจอทั้งสองอัน คุณโดนใครตีอ่ะนี่เหรอ
เอาผมหิวตุย
กินด้วยเนื้อดิบ
อะเฮือ
หลังไหนครับคุณจะเอาหลังไหนผมจะให้คุณเข้ารอบนี้
ตรงไหนก็ได้ที่มันมีของดี
ไปดูของแฟรี่กันดีกว่าส่องดูหน่อยซิ
บ้านแฟรี่มีอะไรครับ
เราจะเข้าบ้านแฟรี่กันทุกคน เป็นไงเป็นกลุ่มโจรที่เข้าบ้านแฟรี่ <laughs> บ้านแฟรี่ส่องง่ายมากหน้าต่างเป็นรู
ผมไม่ได้เป็นโจรครับผมแค่มาปล้นใจคุณแฟรี่
โอ้มันมีแค่เตียงด้านในส่วนใหญ่เห็นแค่เตียงนะ คุณเข้าไหม
เนี่ยข้าวอ่ะแฟรี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านนั้นแล้วกันเนาะบ้าน จี เอ็ม บ้านหลังสีฟ้า บ้านของ Admin ก็เก้าวันไม่รู้ว่าข้างในเขาซ่อนอะไรไว้นะทุกคน บ้าน จี เอ็ม ใช่บ้านนี้เปล่าบ้าน จี เอ็ม เนี่ยใช่ไหมมีปีกใช่ปะ
ครับพี่ ไม่แน่ใจวะ
เอ้ยมีมีใช่ใช่ใช่บ้านนี้บ้าน จี เอ็ม เข้าไปเลย
เซ็ตเฮือ
ทำไมบ้าน จี เอ็ม ผมผมเห็นแต่ใบไม้วะ
ตัวเปียก จี เอ็ม เอาดีนะ จี เอ็ม นะ
เข้าไปยัง
เอาแล้วครับ
โอ้ยได้ละได้ละ
เออหัวผมติดเออ
ได้ละได้ละ อู้มีหน้ากากกับอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยครับ
โอเค
น่าสนใจอยู่นะหลังนี้
อู้ผมเข้ามาแล้ว
คุณหันไปดูเองครับมันทำอะไรไม่ได้มันติดแค่กำแพงอ่ะต้องหันไปดูเอง
เอ็ม
เปลี่ยนมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
เออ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  บุคคลที่หนึ่งอุ้ย ยาสีเขียวเหรอ
ใช่มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูทีหลังคุณเข้าไปดูก่อนแล้วกัน
มีไม้เท้าด้วย โอเคได้ละ
โอ้ยทุกคนเราเข้าไปบ้าน จี เอ็ม ของผมเพื่อนเราเจออะไรบ้างกันไม่รู้ครับด้านในเต็มหมดเลยครับ
ของดีอะน้องเออ เก็บได้ไหมปล้นได้ไหมครับพี่โอเคผมดีนะ
อ่าโอเคผมรอชุบ ชุบเลยด้านในนี่แหละ
เฮ้อ
ตรงไหนมาหน้าด้านบนแต่ผมเด้งออกเอาใหม่
แห้ง ใช้เมาส์ชี้มา
มันเก็บไม่ได้อะทำไมวะ อ๋อได้ละ
เมาส์ชี้มาเออได้ละได้ละ
เออ ผมลองเข้าไปบ้านทีนี้
ตรงตื่นแกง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 ตุบ
มาถึงเวลาเรามาดูบ้าน จี เอ็ม กันทุกคน แล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ยผมติดอยู่ชั้นบนผมติดผมติด แล้วผมเอ้ยผมผมผมหาย
ตีดผมตีด
เฮ้ยลงมาลงมาแล้วเออลงมาแล้วเอออ้าว อ้าว
อ้าว
ทะลุออกมา
อ้าว
ผมหายด้วย
อ้าว <laughs> คุณคุณโดนเจมส์ตัดผมเหรอครับเนี่ย
เกมการขโมยครับผม
โดนเจมส์ตัดหัว
ปาเข้าบ้านเอเลี่ยนดีกว่ามืดพอดี
ตัดผมเวอร์
ถึงเวลาที่เราต้องลองกับบ้านเอเลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ชุดเจ้ากวางอ่ะ กวาง
<laughs> reset ตัวดีกว่าผมจะเอาหลังนี้ให้ได้ว่ะเอเลี่ยนเนี่ยผมจะเอาเอเลี่ยนให้ได้ครับมันเข้ามุมไหนวะเนี่ยบ้านเอเลี่ยนด้านหน้าเท่านั้นแหละแต่มันต้องแบบวางให้มันดีจริงๆอ่ะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อ้ว
โอ้ย
มันต้องเข้าไปแบบเกือบหมดทั้งตัวเกือบหมดทั้งตัวหน่อย
โอ้ย
โอเคท่านผู้ชม เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้พวกเราเข้าไม่ได้ครับผมทุกคน คือมันมีกำแพงไม่พอทุกคน คือด้านข้างมันก็กัน ด้านหลังก็กัน ด้านหน้าเขาก็ดีดเราออก เหมือนเขาจะไม่อยากให้เราเข้าจริงๆคนหลังนี้ นี่เข้าสู่ day ที่สามแล้วทุกคน เราไม่มีตัวคูณเตียงนะ ผ่านมาหลายคืนมาก ผมก็ยังเข้าไม่ได้ทุกคน ต่อให้เราเข้ามุมไหนมันก็เข้าไม่ได้ทุกคนเนี่ย ด้านไหม ด้านในมีกำแพงกันทุกคน เป็นกำแพงเหล็กกั้นไว้อีก เข้าไปไม่ได้อยู่ดีตรงนี้ หรือจะเป็นด้านหน้าประตูทุกคนที่มีโอกาสเข้าได้มากสุดแล้วตั้งแต่เราลองมาทุกคน เอามาทิ้งไว้หน้าประตูเห็นไหมทุกคน คือตัวผมสามารถส่องเข้ามาด้านในได้เลยนะ คือถ้าเพื่อนเราชุบเราได้อะคือผมเข้ามาได้แน่ แต่คำตอบก็คือมันชุบไม่ได้ทุกคน มันไม่ขึ้นให้ชุบเลยนะ มันติดไอ้เจ้าตรงน็อก แล้วก็เพื่อนเราไม่สามารถหันจอเข้ามาด้านในได้ทุกคน ก็คือชุบไม่ได้ตรงเนี้ย ต่อให้ผมเปลี่ยนเป็น class Berserker แล้วให้เพื่อนเก็บศพเรามาปล่อยด้านใน เราก็จะเด้งออกมาอยู่ดีทุกคน คืนชีพด้านในอ่ะ ผมลองหลายรอบแล้วมันเข้าไม่ได้จริงหลังนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะกันทำไมแน่นหนาขนาดนี้นะ แต่ถ้าใครเคยเข้าไปได้คอมเมนต์บอกกันได้ทุกคน เข้าไปแล้วหยิบของได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าหยิบไม่ได้ เพราะถ้าหยิบได้น่าจะโกงมาก แต่เขากันขนาดนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะทุกคน ก็มันก็สำหรับบ้านเอเลี่ยนนะ ผมว่าพอกว่าหลังนี้ เราเข้าไม่ได้ครับผมอดไปหลังนี้อดเลย
เฮ้ย
ผมตื่นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบ้าน Admin ใหม่รอบนึงคนเมื่อกี้เราดูแบบไม่ละเอียดนะ เหมือนบ้าน Admin ก็จะมีอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเครื่องคิดเงินนะทุกคนตรงนี้ เจียมเขาต้องการ money ครับผม แล้วก็มีหน้ากาก เออเหมือนหน้ากากอะไรนะ หน้ากากแปลกๆทุกคน หน้ากากมาจากเกมเกมนึงเนาะที่เหมือนเคยเล่นแต่ผู้สร้างคนเดียวกันนะครับผม แล้วก็จะมีแฉลงทองคำอยู่ตรงนี้เจมีอยากต้องการเงินนะ is my money มาทุกคนรอบนี้เราลองมาเข้าบ้าน Admin อีกคนนึงนะ เป็น Admin เกมคนนึงครับผม มาดูว่าบ้าน Admin คนนี้จะมีอะไร ผมไม่รู้ชื่อเขานะว่าเป็นใคร แต่ก็เป็น Admin เหมือนกันครับผม เคยเห็นมาในอีเวนต์ปาร์ตี้อยู่นะคนนี้
เออ
สวย โอเค ทุกคนเราเข้ามาบ้านอีกหลังหนึ่งครับ นี่บ้านผู้สร้างอีกคนนึง ผมลงไปยังไงไหมเนี่ย ไม่มีทางลงเลยเว้ย มันมีกำแพงล่องหนอีกแล้วทุกคน อ่า นี่บ้าน Admin คนหนึ่งเขามี มันจะเป็นกล้องแว่นตาทุกคน แว่นตามีปีก ข้างใต้ก็จะเป็นค้อน เดี๋ยวมันค้อนของอันนั้นนี่ เทพเจ้าสายฟ้าทอ อ้าวไม่ใช่ค้อน
โย
มัน มันสกิต
เราไม่
เออ สกูตเตอร์ แอดมินคนนี้เขาใส่สกูตเตอร์ครับผม
อ๋อสกูตเตอร์
โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับความลับในอีเวนต์ฮาโลวีนก็คือการเข้าบ้านในอีเวนต์ฮาโลวีนนะทุกคนบ้านแบบบ้านผีสิงต่างๆนะที่มีการรับลูกอมเข้าไปเกือบทุกหลังแล้วทุกคนแต่ละหลังก็จะมีประมาณนี้นะทั้งบ้าน จี เอ็ม บ้านเอเลี่ยนแล้วก็บ้าน Admin ทั้งสองคนนะทุกคนส่วนบ้านแพรรี่ไม่มีอะไรมีแค่เตียงคนเพราะบ้านหลังที่เหลือผมมาดูมาแล้วมันก็ดูโล่งๆไม่มีอะไรนะทุกคนบ้านพวกลัทธิแล้วก็ไอ้เจ้าที่เหลือ trader ก็จะเป็นเจ้าหัวกวางนะทุกคนคล้ายๆบ้านของ trader ที่เป็นเจ้าตัวนกเหมือนเหมือนกันเลยนะประมาณนี้ทุกคนส่วนของด้านในเอาไม่ได้นะทุกคนแต่ว่ามีบ้านเอเลี่ยนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเข้าไปไม่ได้เขากันดีมากผมไม่รู้ว่าหยิบได้หรือเปล่านะหยิบได้อาจจะอาจจะดีก็ได้นะคนไปลองดูแล้วกันโอเคผมคลิปนี้ก็พี่เฮลุงขอบคุณนะทุกคนฝากติดตามกดไลค์ก็เป็นหนึ่งพลาดคลิปใหม่ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตอนนี้ไปแล้วผมบายเจอกัน